สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับครับผมอาจารย์โอมศรีคเนศนะฮะ
ค่ะอาจารย์โอม
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนตุลาคม
ใช่แล
นะครั้บเดือนนี้ก็จะมีเทศกาลกินเจ
ว ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็เทศกาลออกพรรษา
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเป็นเทศกาลสำคัญของทางจีนแล้วก็ทางไทย
ทางไทยทางพุทธนะ
นะครับแต่ก็เป็นทางพุทธทั้งคู่นะครับเพราะว่าการละเว้นเนื้อสัตว์นี่ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับด้านการถือศีล
ใช่ค่ะ อ่า
ละเว้นต่อบาปนะฮะเออจะทำให้มีโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านสุขภาพแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี
และที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการรักษาชีวิตหรือการละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองนะคะใครที่สามารถที่จะปฏิบัติถือศีลกินเจได้เนี่ยในศาสตร์ของความเชื่อก็คือหนึ่งละทำให้ผิวพรรณสวยงามนะคะทำให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์และที่สำคัญทำให้มีความรู้สึกอดทนอดกลั้น
่ ใช่ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ทำให้อ่าเขาเรียกว่าเหมือนทำให้สังคมการกินเจก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลุ่มของคนที่ชอบนิยมทานเจกันก็ดูเขาเรียกว่าเป็นการดูแลสุขภาพเป็นอีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันเนาะอืม
ครับ ครับ อ่า บางคนก็บอกว่าทางเอ๊ะพระพุทธเจ้าทางพุทธเราเนี่ยไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการกินเจไม่มีการกินเนื้อสัตว์ก็ถูกครับส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการไม่กินเนื้อสัตว์ก็คือการไม่เบียดเบียนสัตว์
ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็ไม่ทำร้ายสัตว์หรือการไถ่ชีวิตสัตว์การช่วยเหลือสัตว์
ใช่ ใช่
นั่นคือหนึ่งในศีลข้อห้านะครับ
อ่านั่นก็คือได้บุญเหมือนกันนะ
ใช
คน่ที่สามารถทำได้
ครับบางคนคิดว่าเอ๊ะการกินเจไม่มีอยู่ในศีลของระบบพระพุทธเจ้า
อื
มีในเรื่องเกี่ยวกับด้านการละเว้นการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ม ตัดชีวิตนะ
ใช่นั่นคือศีลข้อห้าครับผม
หนึ่งในหนึ่งในการรักษาศีลนั่นเองเนาะปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งนะอาจารย์โอม
ใช่ครับ จะเป็นเช่นนั้น
ก็จะเต็มที่ประมาณเก้าวันนะอาจารย์โอมนะ
ครับผมครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงประมาณเกือบต้นต้นเดือนตุลาคมนะ
อืมครับผม
อ่ะใครที่เข้าสู่เทศกาลกินเจก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเช่นเดียวกันเนาะ
ครับผม
อ่ะ
เราก็เลือกที่จะไม่กินเอ่อเนื้อสัตว์ได้อย่างเดียวก็ได้เขาเรียกว่ากินมังสวิรัตินะ
ใช่ค่ะ กินมังสวิรัติได้ก็ยังดีเนาะ
ก็จะกินไข่กินนมได้
ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
ในส่วนของสถานการณ์โควิดก็ยังคงต้องป้องกันแล้วก็ดูแลกันต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ดูสถานการณ์หลายๆลู่ทางก็กำลังมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เด็กนักเรียนก็เริ่มจะได้เริ่มในการฉีดวัคซีนเกิดขึ้น แล้วก็คงจะได้เปิดเทอมในเวลาอันใกล้นี้เด็กๆก็คงจะยินดีปรีดากันนะอาจารย์โอมเนาะ
ครับผม อ่าครับอ่ะมาเริ่มกันเลย
อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ อาจารย์โอมในเดือนนี้ประจำเดือนตุลาคมเราก็มีการพยากรณ์ทั้งหมด สิบสอง ราศีเช่นเคยนะคะ
ครับผม เริ่มจากราศีมังกรเลยนะฮะเอาผมเลยแล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
ราศีมังกรได้ไพ่คนเก่งคนแกร่ง
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์โอม
อึดถึกเพราะนั้นคือช่วงนี้ราศีมังกรเป็นช่วงที่คุณจะต้องมีความเข้มแข็ง
ค่ะ
ช่วงนักสู้
อืม
ช่วงดวงประเภทถ้าเป็น working woman ก็เป็นผู้หญิงก็ working woman เลย
อ่า เหนื่อยอ่ะ
ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เป็นดวง businessman หน่อยนั่นคือช่วงนี้ราศีมังกรเป็นราศีที่แบบประเภทว่าจะต้องทำอะไรแบบประเภทบูบูลุยๆนะนะครับตรงนี้นะฮะหรือมุมนึงก็คือคุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่
อืม อ่า อืม
ได้รับงานใหญ่ ก็ได้เหมือนกันนะฮะหรืออีกมุมนึงคือคุณอาจจะได้เป็นระดับหัวหน้าผู้นำก็ได้
ค่ะ
นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือช่วงนี้ราศีมังกรจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับสัตว์แน่นอนครับหนึ่งในราศีมังกรคือผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็จะต้องมีเกณฑ์เกี่ยวกับการถือศีลกินเจแน่นอน
อ่า
นะครับตรงนี้นะฮะเพราะว่ารักสัตว์เอ็นดูสัตว์ครับเหลือช่วยเหลือสัตว์นี่เพราะนั่นคือช่วงนี้ราศีมังกรก็จะมีเกณฑ์รักสัตว์เอ็นดูสัตว์บางคนก็รักหมารักแมวนะฮะดูแลหมาดูแลแมวมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวพันกับเรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงก็ได้
อ่าเลี้ยงสัตว์อืม อ่า อืม ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ไปทำบุญกับสัตว์ก็ได้เหมือนกัน
นะ ปล่อยปลา ปล่อยสัตว์ไปนะ
อานะครับคิดถึง
อื่มช่วยเหลือมูลนิธินะ
ใช่เล่นกับสัตว์เลี้ยงตัวเองก็ได้น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องเงินก็คือคุณอาจจะมีเกณฑ์วางแผนเรื่องซื้อของชิ้นใหญ่ก็ได้
อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือดวงการเงินของคุณในช่วงนี้ต้องอาศัยในเรื่องเกี่ยวกับด้านความน้ำอดน้ำทน
ค่ะ
ความขยันขันแข็งอะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อที่จะแลกมากับการเงินได้เงินอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องความรักความรักใบนี้มันเป็นลักษณะเหมือนที่บอกกันนอกจากจะรักสัตว์เอ็นดูสัตว์แล้วเนี่ยตัวคุณเองคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการประนีประนอมเพราะนั่นคือช่วงนี้ความรักของราศีมังกรห้ามแข็งขืน
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
ห้ามเอาแต่ใจ
อืม
ห้ามเป็นคนที่ค่อนข้างจะประเภทแข็งเพราะนั่นคือต้องอ่อนโยน
อ่อนโยน
ใช้น้ำเย็นเข้าลูบ
อารมณ์ดีๆหน่อย
ใช
อื่ม
นะครับถ้าคุณมีความรักหรือในเรื่องครอบครัวเนี่ยราศีมังกรห้ามเอาแต่ใจแล้วก็ห้ามแข็งขืนห้ามเถียงห้ามว่า
อืม ค่ะ
ต้องใจเย็นต้องออดอ้อนออเซาะจะดีประมาณนี้
อ่า อ่า โอเค
นะฮะนี่คือชาวราศีมังกรครับผมครับ
อ่าได้ไพ่อะไรนะอาจารย์โอม
สเตนไพ่หญิงจับสิงโต
อ๋อ โอเคอ่า
อ่า
ก็ถือว่าเก่งอยู่
ประมาณนี้ครับ
ดีดี มีน้ำอดน้ำทนดี
ใช่ครับ ถูกต้อง
สรุปง่ายคือเดือนนี้มังกรเขาจะต้องใช้น้ำอดน้ำทนในหลายๆเรื่อง แต่เดี๋ยวทุกอย่างก็คงผ่านไปเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อ่ะ ต่อมาเป็นชาวราศีกุมค่ะ ประจำเดือนตุลาคม โอ้โห ผลประโยชน์นะ เดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีในเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นนะคะ จะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเป็นนายหน้า จะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเจรจาต่อรองในเรื่องของการซื้อขายนะคะ จะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการพูดแล้วได้ผลประโยชน์ คือเดือนนี้ชาวราศีกุมจะไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ ทุกอย่างใช้ในเรื่องของคำพูดการติดต่อเจรจาแล้วจะเกิดผลในทางที่ดี
อืม
นะคะ เดือนนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนั่นเองถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ
ครับ
เดือนนี้เน้นพูดนิดนึง เดือนนี้จะเน้นในเรื่องของทั้งทำงานทั้งพูด ต้องใช้เสน่ห์จากวาจาให้มาก สำหรับคนที่อยู่ในราศีกุม
อืม
นะคะ ในการทำงานส่วนใหญ่จะได้ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม มีโอกาสได้พบปะพูดคุย มีโอกาสได้ทำงานออกเดินทีมออกเดินสายเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งการเดินทางก็ถือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มที่เราออกไปปฏิสัมพันธ์ได้ค่อนข้างจะดีเยี่ยม ถ้าคนที่ทำงานอยู่กับที่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมี เอ่อ เขาเรียกว่ามีกิจกรรมที่คึกคักเกิดขึ้นในสายการทำงานเกิดขึ้นเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ
อืม
ช่วงนี้มีช่องทางของผลประโยชน์เกิดขึ้น จากคนที่มีรายได้ มีรายได้นะคะ อยู่ทางช่องทางเดียว เดือนนี้อาจจะมีช่องทางเสริมเกิดขึ้นนะอาจารย์โอม
อ่าครับผม
อ่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้หยิบจับอะไรเพิ่มเติมเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุม ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆคุณจะเห็นคุณค่า และมันมีโอกาสเติบโตในการที่จะมีรายได้ช่องทางมากมายเกิดขึ้นในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าใครมานำเสนอโอกาสดีๆในเรื่องของการประกอบอาชีพหรือมีรายได้เสริมควรที่จะ
อืม
มองโอกาสนั้นไว้หน่อยก็จะเป็นการดีนะราศีกุมนะ
อื มครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะ ขึ้นไพ่สาม ช่วงนี้ระมัดระวังเสน่ห์ของตนเองบ้างนะคะ เดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีในเรื่องของความมีเสน่ห์ในตนเอง มีคนมารักมาหลงไหลได้ปลื้มนะคะ หรือบางคน อาจจะมีโอกาสเจอความรักแบบรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ หรือบางคนมีมีโอกาสจะไปเจอคนมีคู่มีความรักมาเกี่ยวโยงเกี่ยวพัน แต่เท่าที่ดูเนี่ยชาวราศีกุมจะมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวโยงเรื่องความรัก ถ้าเข้ามาแบบ no profile หรือ profile ไม่ดีหรือความรักการเงินไม่เอื้อเนี่ยก็คิดว่าชาวราศีกุมก็น่าจะไม่สามารถกุมใจเขาได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีกุมถ้าเป็นเรื่องของความรักจะต้องเน้นในเรื่องของผลประโยชน์เนาะ
อืม
ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีโชคดีกับคนรักในเรื่องของการเงิน คนรักอาจจะเอาเงินมาให้ หรือตัวของคุณเองอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันกับคนรักนั่นเองสำหรับชาวราศีกุมนะคะ
อื มอ่าครับผม
ผลประโยชน์ล้วนๆอืม
นะอันนี้มาถึงราศีมีน ราศีมีนได้อะไรมาราศีมีนได้ไพ่โอ้นั่งเรือเลย
เป็นไงจ๊ะโยม
น้ำท่วมแน่นอนใช่เพราะนั่นคือราศีมีนในช่วงนี้นะคุณจะได้เกี่ยวกับน้ำแน่นอนนะครับ
น้ำท่วมไหมอืม ลงน้ำเหรอคะ
ลงน้ำน้ำท่วมหรือเกี่ยวกับน้ำสายน้ำได้ไปอยู่เกี่ยวกับน้ำได้ไปนั่งเรือได้ไปเกี่ยวกับเรื่องสายน้ำ
<chuckles> เออ ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นภาพรวมก็คือถ้าเป็นในงานช่วงนี้ดวงการงานของราศีมีนจะเป็นลักษณะอารมณ์ขี้เกียจไม่ค่อยอยากจะทำงานแต่บางทีก็ต้องทำอะไรเงี้ยนะฮะมันเหมือนอารมณ์สองขั้ว
ยังไงเอ่ยอ๋อ อืม อืม
นะครับคือเป็นประมาณแบบว่าเออ
อยากทำก็อยาก
เออขี้เกียจก็ขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดวงงานของราศีมีนในช่วงนี้มันเป็นเหมือนงานสวนกระแสคือบางทีคุณอาจจะมีงานประจำที่ดูมั่นคงแต่อีกมุมหนึ่งคือคุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวที่เสริมมาอยู่ก็ได้
อืม อืม
นะหรือไม่ก็ในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นลักษณะงานบางอย่างมันดีแต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนดวงการเงินในช่วงนี้คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะอืดๆเอื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะครับมันเหมือนช้ากว่าจะได้เหมือนรอคอย
รอนาน
รอเวลารอเงินก้อนรอบางอย่างรออะไรบางอย่างในเรื่องเงิน
อืม อืม
นะฮะหรือมีเกณฑ์ที่จะเหมือนได้มาเยอะแต่ก็หมดไปเยอะอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นในเรื่องความรักก็แน่นอนดวงความรักมันก็เป็นลักษณะประเภทถ้าเป็นคนโสดก็ไอคนที่เราไปชอบเขาไม่ชอบไอคนที่มาชอบเราก็ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยนะฮะหรือมุมนึงคือดวงความรักอาจจะเป็นลักษณะประเภทลงเรือลำเดียวกัน
จ่ายเยอะ อืม
คือต้องเอื้อกันช่วยกันนะฮะ
ลำบากไปด้วยกัน
ลำบากไปด้วยกันกัดก้อนเกลือกินบูลุยทำมาหากินไปด้วยกันอะไรประมาณนี้หรืออีกมุมหนึ่งก็คือดวงคุณอาจจะไปไหนมาไหนกับคนรักในสายน้ำก็ได้
อืม อืม
คุณอาจจะไปนั่งกินข้าวอยู่ท่ามกลางแพ
โอ้นะ
หรือสายนั้นนะธรรมชาติเอออะไรอย่างเงี้ยนะมองอีกมุมหนึ่งนะ
โรแมนติกจังเลย ระวังนะน้ำเชี่ยวอยู่นะช่วงนี้นะ
เอออะไรเงี้ยไปเล่นน้ำด้วยกันก็ได้หรือไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยกันกับคนรัก
<chuckles> ก็มีสิทธินะอืมนะ
อะไรอย่างนี้ก็ได้ประมาณนี้สำหรับคนในเรื่องครอบครัวประมาณนี้อ่ะนี่
ค่ะ ราศีมีนก็ชอบน้ำอยู่แล้วนี่ราศีปลา
ใช่เขาเป็นราศีปลาอยู่แล้วอ่ะนี่คือราศีมีนครับผมครับ
ค่ะ จบลงไปเนาะสำหรับสามราศีแรกนะคะ ประจำเดือนตุลาคมค่ะ ไว้เทปหน้าเจอกันอีกสามราศีนะคะ
ครับผมครับ ก็มาพบกับเราช่วงที่สองนะครับ
ค่ะ
เป็นช่วงที่ อีกสามราศีนะฮะหลังจากที่เราพูดมังกรกุมมีนไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็เจอกันในหลายสถานการณ์นะ สามราศีนั่นก็เจอไม่เรื่องราวไม่เหมือนกันนะอาจารย์โอมนะ
ใช่คนละทิศคนละทางเลยนะ
ใช่เลย
ราศีมังกรนี่ก็จะเป็นคนเก่งคนแกร่งนะฮะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเหมือนกันหรือไม่ก็ในเรื่องเกี่ยวด้านอดน้ำอดน้ำทน
น่า ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าเป็นในเรื่องราศีกุมนี่ก็เป็นการร่วมมือร่วมใจ
อ่า ผลประโยชน์อืม
เอ่อนะช่วยกันไปถ้าเป็นราศีมีนก็เกี่ยวกับน้ำเลยประมาณนี้นะครับ
ใช่ มีอะไรให้แก้ไข มีอะไรให้ต้องบู๊ลุยนิดหน่อย
อ่ะคราวนี้มาถึงราศีเมษครับอาจารย์นิชนันต่อเลย
ราศีเมษ โอเค ได้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีเมษ อ่า ได้ไพ่สภาพคล่องเหมือนกันเดือนนี้ชาวราศีเมษก็เป็นอะไรที่ต้อง
อืม
ต้องปรับตัวนิดนึง เนื่องจากว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยต้องพยายามประคองให้รอดไปก่อน ประคองให้รอดไปก่อน ยังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรเลย สำหรับชาวราศีเมษ ยังไม่เหมาะกับการลงทุนเยอะๆหนักๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นในเรื่องของเนื้องานเนี่ยคงต้องพยายามจับงานแบ่งเวลาให้ดี เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเดือนนี้ชาวราศีเมษจะต้องแยกร่าง
อืม
ต้องมีการแยกร่างนิดนึง เช้าอีกงานโปรเจกต์หนึ่ง เย็นอีกงานโปรเจกต์หนึ่ง แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนนะเดือนนี้ชาวราศีเมษจะค่อนข้างตัวเป็นเกลียว
อืม
หัวเป็นน็อตนิดนึง
อืม
วิ่งเต้นดิ้นรนในเรื่องของผลประโยชน์และการเงินนะถ้าเป็นในเรื่องของสภาพการทำงานนะคะ
อืม
ช่วงนี้ชาวราศีเมษจะต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง โยกย้ายปรับแผนการทำงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษ แต่ชาวราศีเมษข้อดีก็คือสามารถปรับเปลี่ยนแผนหรือปรับเปลี่ยนไปตามแผนตามนโยบายได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรทำเสริมสำหรับชาวราศีเมษนั่นก็คือพยายามผลักดันตัวเองและพยายามพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นถ้าคุณไม่พัฒนาตนเอง มีโอกาสที่จะเจอคนอื่นที่โดดเด่นกว่าช่วงชิงในตำแหน่งหรือช่วงชิงโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีเมษ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ เดือนนี้ชาวราศีเมษยังคงต้องประหยัดมัธยัสถ์อดออมนะคะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือประหยัดแต่รู้จักหาเพิ่มก็มีโอกาสที่จะพอกพูนได้
อืม
เดือนนี้ชาวราศีเมษจะ save save ตนเองนะคะ ประหยัดลงและที่สำคัญก็คือมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะ เดือนนี้อาจจะต้องประคับประคองพอให้ไม่เกิดหนี้สินภาระรุงรังเมื่อมากขึ้นก็เป็นพอนะคะ และที่สำคัญในเรื่องของการเงินอาจจะต้องเขาเรียกว่าหารายได้เสริมหาช่องทางเสริมเกิดขึ้นถึงจะไปรอดเนาะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสที่จะถ้าคนที่เป็นโสดอยู่แล้วมีโอกาสที่จะมีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นสำหรับความรักของคนโสด มีโอกาสได้นัดเจอกัน มีโอกาสได้นัดพูดคุยกันนะคะ
อืม
มีโอกาสไปมาหาสู่กันถี่มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ออกนอกสถานที่มีโอกาสที่จะได้วางแผนโปรเจกต์การออกพื้นที่
อืม
การไปทำบุญร่วมกัน การไปเที่ยวทริปเล็กๆร่วมกันกับคนรักนะคะ และที่สำคัญอาจจะมีในเรื่องของการเงินการเดินทางออกพื้นที่
อืม
อาจจะมีในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินและการงานควบคู่กับการท่องเที่ยวด้วยก็เป็นได้สำหรับชาว ราศีเมษนะคะอืม
อืมอ่าคราวนี้มาถึงราศีพฤษภครับ
ค่ะ
ราศีพฤษภได้อะไรราศีพฤษภได้ไพ่การผจญภัย
ค่ะ
นั่นคือราศีพฤษภจะมีเกณฑ์การวางแผนครับในช่วงเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์วางแผนในเรื่องงาน
ค่ะ ค่ะ
วางแผนในเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
หรือมีเกณฑ์ขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลง
อืม
หรือมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางเกิดขึ้นนะฮะถ้าเป็นในสายงานก็แน่นอนคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการวางแผนการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับการขยับปรับเปลี่ยนการวางแผนในเรื่องการงาน
อื
หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องได้เดินทางในเรื่องงานบ่อยๆนะครับตรงนี้หรือการย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านยวดยานพาหนะคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายกับยวดยานพาหนะหรือไม่กระทั่งการซื้อรถหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องการยวดยานพาหนะหรือรถก็ได้รถเรือเครื่องบินก็ได้
ม อืม อืม ค่ะ ค่ะ อื
อาจเป็นค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้หรืออยากซื้ออยากขายก็ได้
ม ค่ะ
นะครับส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือดวงการเงินในช่วงนี้ราศีพฤษภอยู่เฉยไม่ได้ต้องวิ่งเต้นต้องวิ่งต้องวิ่งบ่อยๆนะฮะหรือไม่ก็เป็นไรเดอร์ก็ได้นะราศีพฤษภอะไรอย่างนี้นะเออ
อืม อยู่นิ่งไม่ได้นะนี่เนาะ
ต้องขับเคลื่อนตัวเองนะฮะหรือไม่ก็อย่าอยู่เฉยในการหาเงินนะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องความห่างเหินความห่างไกลมีเวลาให้กันน้อยหรือไม่แทบไม่ได้เจอกัน
อืม ค่ะ อืม อืม
หรืออยู่คนละที่หรือเกี่ยวพันกับใครบางคนที่อยู่ทางไกล
อืม
นะครับส่วนในมุมนึงคือคุณอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนกับคนรักก็ได้
ค่ะ
นี่คือชาวราศีพฤษภแล้วก็ชาวราศีพฤษภอาจจะได้ซื้อรองเท้าใหม่หรือไม่หรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องอยากออกกำลังกายอยากวิ่งก็ได้นะ
อืม เพราะว่าเคลื่อนที่บ่อย
นี่คือ
คงอยากจะได้รองเท้าใหม่ๆใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าราศีเนี่ยเป็นราศีของเอ่อศิลปินท่านหนึ่งที่วิ่งบ่อยๆประมาณนี้นะบางทีท่านเขาอาจจะอยากวิ่งเยอะๆรู้สึกอยู่เฉยอยู่บ้านไม่ได้ละอยากออกไปเอ็กซ์ไซส์อยากออกไปวิ่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยราศีพฤษภครับผมครับ
อืม อืม อ่าจัดไปเนาะ ต่อไปเป็นชาวราศี
เมถุน
เมถุนนะคะ
จานิชนันเลยครับ
ชาวราศีเมถุนโอ้ได้ไพ่ใจร้อนเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ เดือนนี้นะคะ เดือนตุลาคมยังเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนยังคงต้องเผชิญในหลายๆเรื่องนะคะ หนึ่ง ถ้าเป็นในเรื่องของสายงานนะคะ คือการวิ่งเต้นการอดทน อาจจะมีปัญหาเก่าๆเดิมๆที่คุณยังคงจะต้องได้แก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องข้อผิดพลาด การโดนตำหนินะคะ จากหัวหน้าหรือจากสายงานต่างๆ แล้วที่สำคัญการทำงานในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องได้ออกพื้นที่มากขึ้น การทำงานการขับเคลื่อนมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องให้ระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือการเดินทางหรือการขับเคลื่อน พยายามอย่าใช้อารมณ์หรือใช้ความร้อนใจร้อนวู่วาม ในการใช้ยวดยานพาหนะ
อืม
อาจจะมีเหตุเกิดทำให้คุณต้องผ่าไฟแดง
อ๋อ แสดงว่า
หรือทำผิดกฎจราจรได้
ราศีเมถุนนี่ต้องระวังหัวร้อนในการขับรถ
ใช่ค่ะอ่าระมัดระวังด้วยนะคะ
อะไรเงี้ยนะฮะเออ
อาจจะมีอยู่ดีเจอคู่กรณี หรือบางทีอยู่ดีขับขี่ไปมีเหตุจะต้องทำให้คุณต้องหัวร้อนเกิดขึ้นในเรื่องของการขับเคลื่อนรถนะคะที่สำคัญระมัดระวังเหตุการณ์บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นด้วย
อืม ครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของสายงานอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการมีคู่แข่ง
อืม
นะคะ บางคนอาจจะต้องมีการสอบการแข่งขัน การวัดผล การช่วงชิงตำแหน่ง การช่วงชิงโอกาสต่างๆ ซึ่งทำให้ชาวราศีเมถุนต้องพยายามในเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าทำตัวเองให้โดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งเกิดขึ้น เดือนนี้ก็คือพักผ่อนอาจจะน้อยลงด้วย ต้องระมัดระวังสุขภาพอีกนัยยะหนึ่งเนาะ
อืม ครับ
อ่า ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้เป็น ช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับเรื่องของการซ่อมแซมต่างๆเกิดขึ้นเช่นรถอาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำมัน
อืม
มีปัญหาเรื่องระบบกลไกอะไรต่างๆ อาจจะต้องมีการควักเงินเกี่ยวกับการจ่ายเรื่องของการซ่อมแซมทนุบำรุงนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือในเรื่องของของแตกของพังเสียหาย มีการเกณฑ์ในเรื่องของการซ่อม มีค่าใช้จ่ายเรื่องของการซ่อมบ้าน ช่วงนี้ฝนตกบ่อย รางน้ำรั่วไหม หลังคารั่วไหม อาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งที่รั่วซึมหรือปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะช่วงนี้การเงินอาจจะต้องมีเกณฑ์ต้องใช้เงินแบบระมัดระวัง
อืม อือฮึ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทำทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ให้มากๆหน่อย เพราะว่าใช้จ่ายตามอำเภอใจไม่ได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นเนาะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ห่างเหิน สำหรับชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนอารมณ์ดีเดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้าย ช่วงอารมณ์ดีก็เหมือนดีใจหายบทร้ายนี่ก็อยู่ดีก็จะฉุนเฉียวขึ้นโดยไม่มีเหตุผล้
อืม โอ
นะ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์นิดๆหน่อยๆก็พยายามให้อภัยกัน
อืม
ถือโกรธถือเคืองกันมากเกินไปมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กพลอยบานปลายเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้น
อืม
เนาะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักบางคนอยู่ใกล้กันก็อาจจะมีโอกาสได้ห่างไกลกันมากขึ้น มีมีเหตุต้องได้ไปทำงานห่างกันอยู่ไกลกันนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องได้เกี่ยวพันกับคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ถ้าคนโสดอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยหรือเจรจากับคนต่างพื้นที่ต่างถิ่น บางคนก็แชท inbox เฟซไลน์หรือโลกโซเชียลกับต่างชาติเกิดขึ้นก็เป็นได้เนาะ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็แค่ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็พยายามให้เขาเรียกว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีสำหรับความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ อ่านี่ก็จบไปทั้งหมดสามราศีในรอบอ่าช่วงนี้นะคะอ่ะที่ผ่านมาอ่าทางเราก็ขอฝากผลงานนิดนึงนะอาจารย์โอม
ครับผมครับ
ค่ะสำหรับอาจารย์ณิชานันท์นะคะ ก็เป็นในส่วนของการทำนายไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำโงเห้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้วโงเห้งนะคะ สัก inner ตาคม แล้วก็สักปากรัสเซีย ช่วงนี้ก็ได้รับผลตอบรับจากทางกลุ่มลูกค้าก็ค่อนข้างดี อันนี้ทางอาจารย์ณิชานันท์ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ ส่วนอาจารย์โอมค่ะฝากงานด้วย
ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับแล้วก็การทำนายไพ่ยิปซีด้วยเช่นกันประมาณนี้ครับผมครับอืม
อ่าโอเคค่ะนี่ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ติดต่อโดยตรงตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ได้ค่ะ จบลงไปนะคะสำหรับการจัดรายการในเทปนี้นะคะ เอาไว้เทปหน้าเจอกันอีกหกราศีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ